คุณผู้ชมครับผมจะทดสอบอาน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งแท้หรือน้ำผึ้งเทียมนะครับ ผมดูใน YouTube มาว่าถ้าหากว่าน้ำผึ้งแท้เนี่ยเมื่อเราหยดน้ำผึ้งลงไปแล้วใส่น้ำลงไปนะครับ ใส่น้ำแล้วก็หมุนวนๆสัก สิบยี่สิบ รอบนะครับ น้ำผึ้งแท้เนี่ยเขาจะหน้าตาเขาจะออกมาเหมือนรังผึ้งนะครับ เห็นอะไรไหมครับคุณผู้ชมครับ อุ้ย เออเนี่ยครับ เป็นรูปรังผึ้งจริงๆนะครับวันนี้ เออ ก็แปลว่าคุณลุงเอาน้ำผึ้งแท้มาขายให้อยู่นะครับนี่ นี่นะครับ เป็นวิธีที่สังเกตอีกวิธีหนึ่งนะครับ โอ้ มันเหลือเสืออีหลีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ถ้าน้ำผึ้งแท้มันจะเป็นรูปพังผึ้ง โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับ นี่คือวิธีการอีกวิธีการหนึ่งในการเช็ค ผึ้งน้ำผึ้งนะครับ ว่าน้ำผึ้งแท้หรือน้ำผึ้งเทียม ขอบคุณครับคุณผู้ชม โอ้